สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมกู๊ดจี่เกมและเกม Dead Trigger ภาค 2 โอ้โห ยังกระฉายหนังเลยทีเนี้ย <coughs> มาอีกแล้ว โอ้โห เละเป็นโจ๊กเลยซอมบี้ <laughs> ใช้ผู้ช่วยเยอะเหลือเกินเรา จะทดสอบ หวดด้วยไม้พาย อัปเกรดมาแล้วเลเวล 11 2 นาทีกว่าๆเดี๋ยวลองดูสิเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ อยู่ไหนเนี่ย เก็บตังค์เรามีหน้าที่เก็บตังค์ให้ลูกน้องจัดการ นี่คุณผู้ชมหัว ลองตีด้วยไม้พายดูดิซอมบี้มันจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วคุณ เจ๊
Ah, that was close.
หวดนี้ดีกว่า เนี่ย
What do we have here?
โอ้โหดูท่าตาย สุดเซ็งในอารมณ์เลยไง มาทางนี้ดีกว่า วิวสวยจังเลยทางเนี้ย ระเบิดแล้วเหรอ ถ้าระเบิดอีกก็เติมเข้าไปสิครับ จัดไปเหลือตั้งนาทีกว่าๆ มา เนี่ยให้หวดเลยสิพี่ โอ้โห2 ที ไม้พายถล่มซอมบี้เอา
Want some?
ตัวนี้ต้องเล่นของหนัก นะ มาดูดวิญญาณใช่ไหมเข้ามากี่นัดเนี่ยถึงจะตายเนี่ย นัดนี้แหละตาย <laughs> ไม้พายต่อมันเหลือเกิน
Might come in handy.
เอาไว้พายเรือไม่ใช่เหรอไม่หวดซอมบี้ก็ได้อเนกประสงค์
Nice.
นี่ ไม่รู้จักไม้พายอเนกประสงค์ซะแล้ว เห็นแล้ว สะดุดโอ้ยไม่ทัน มาให้หวดเลย เปรี้ยง <laughs> เอาไว้พายเรือ ไม่หิวหรอกแย่วันเนี้ย ทุบซอมบี้ด้วยไม้พายทุบครับทุบ
Hurt you plenty.
4 นาทีเอาทันไหมเอาทันไหมทันไหมดวลกันไปเลยหมอหมดเวลาเรา คลิปใหม่เรามาหวดกันต่อ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจี่เกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับแม่ Dead Trigger ได้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วมีเกมใหม่มาให้เล่นเยอะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ